ลังกาอีกแล้ว
ใส่มาก็ดีแค่ไหนแล้วไอสัตว์ เอาเครื่อง
ไม่ตัวอะไรอ่ะเดินเดินอยู่
เฮ้ยไม่ขึ้นไอ้เหี้ยเจอแบงค์
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
อ่า
สายแมงมุมปะเนี่ย
ไม่ใช่หรอกขาแมงมุมอยู่ที่
อันนี้โมลี่นะ
อยู่กับแบงค์ตรงไหน
ไอเซียไอเซียแอบเลยเซีย
ซ้ายกลางซ้ายกลางอยู่กับแบงค์ซ้ายกลางอยู่กับแบงค์
ไอเซียแอบเซีย ปั่นล่างได้นะไอเซียมึงอ่ะ
กลางอะไร
ใต้หน้าต่าง
มึงอยู่ไหนผีมันอยู่สายกลางมึงปั่นล่างได้ มึงเป็นขาแมงมุมอ่ะ
จริงแล้วบอกนะอยู่สายกลางเลยใช่ป่ะ
ใช่ใช่พี่ พยายามเดินมาให้ดูดอยู่ ไม่เผา
อย่างนี้ป่ะ
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งอยู่กลางแมปอยู่กลางแมป ไปที่ไปบ้านใหญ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 ่
ระยะไปเลย
เชี่ย เอ้ย เห็นนะ
พังเครื่องบ้านใหญ่
คือเครื่องแสดงว่า
ปึ๊บเครื่องไวมาก
คือไม่ไวเหรอไมเคิลเซตไหน
กลับมา อยู่กูซ้าย
เข้ามาละ
อยู่กูซ้ายนะ ถ้าเดินยัดย้ายขาแมงมุมแน่ นั่นไงชัวร์ครับ ผมไม่พับแล้วกัน
งานพับเซฟไม่ตันนะ
จริงป่ะ
ไม่อยู่กับพี่แมทเทพ ไม่มีว่ะ เดี๋ยวเล่นสายกลางให้ ไปบ้านใหญ่ไม่
อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวลากไปล่างกลาง
พี่เปิ้ลขอเสียงหน่อย
ยืนนิ่งทำไมเนาะ
ขอเสียงทำไม
พับจอหรือหน้า เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเปิดโปรไอ้สัตว์เอ้ยยืนนิ่งทำไมนะ
ไอ้เหี้ยโป โอ้ยนี่ไปเปิดโปร ยืนนิ่งไป
โอ้
เฮ้ย
เปิดโปร
โห
โอ้โ
กูเหลือเชื่อเลยไอ้เหี้ยยืนนิ่งทำไมน
ได้ละ
หก็โดนกูไปไงไอ้สัตว์ก็โดนกูไป 2,000ไง
ะ โอ้โห เห็นต่อหน้าต่อตาเลย
ต่อหน้าต่อตายืนนิ่งไปเปิดโปร
พวกวืบ
ทำอะไรอ่ะมันทำอะไร
เลยก็แล้วกันไม่ต้องช่วยนะไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย
วิ่งไวไงไอ้สัตว์
รีบปั่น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 มันตีตามกูไปปั่นเลยไปปั่นรีบปั่นให้ได้ไหมสุด
ซัด
สวย
มันซัดมันซัด
นี่มันโอ้โหมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วพิทยามันเข้าไปแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
ไม่ช่วยจริง
ช่วยได้
อยู่กู
เหรอพี่
ก่อนนะช่วยมาได้ก่อนนะช่วยได้ก่อนนะ
เออไม่ช่วยจริงเหรอ
มึง
พับแม่งไปเลย
ไอ้เฮียนี่ถ้าเกิดเรารอดนี้ได้คลิปนะ
รีบปั่นรีบปั่นรีบปั่น
วิ่งไวแบบนี้
กลับมาแล้วนะ
รีบปั่นรีบปั่นรีบปั่นให้กลับมา
เฮ้ย
<laughs>
จุกไงวะมึงจุกให้ดูหน่อยไปแล้ว
กระโดดไม้ไปกระโดดไม้มา
สาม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 
โอ้ ยโอ้
โอ้โห
กูมีแทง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 
ซัดไปไงเลยนะ
โอ้ไอ้เฮียเนี่ยเนาะ
แล้วกดแต่ยากทันไอ้สัตว์1 2 3เข้ามาดิแล้วกูโดดตรงนี้ไงแล้วกูโดดตรงนี้ไงแล้วกูโดดตรงนี้ไงแล้วกูก็จ่ายยาก
อยู่ไม่ได้
ไอ
คมๆอ่ะมึงมาไอ้สัตว์เนี่ยมึงมามึงมา แล้วกูโดดตรงนี้ไงแล้วกูโดดตรง
ไอ้แบงค์ที่บ้านไอ้แบงค์
ปั่นดูรีบปั่นดูยิบอยู่รีบปั่นดู
นี้ไงแล้วกูโดดไหมโดดโดดแล้วกูโดดจริงตรงนี้ไงแล้วกูก็โดดตรงนี้ไงแล้วกูก็โดดตรงนี้ไง
ไปกลางอาเซียไปไหน
มาดิไอ้สัตว์มาดิมาดิ
ก่อนบนแล้วไอ้เหี้ยเปิดแรกเลย
มาดิ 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 อะไรโมลีอะไรอย่าโมลีอะไรอย่ามั่วเฮ้ยมัน ไปที่เครื่อง
เครื่องใคร
เฮ้ยแบงค์นี่ไง 1,000นี่ไงนี่ไง
นี่ไงนี่ วัด
นี่ไง นี่ไง
ไอเซียเครื่องมึงเท่าไหร่
20
กูว่าพี่เอก
จุกโปอ่ะจุกโปอ่ะจุก
เอ้าเชี่ยไม้ไม่มี
กูว่าทรงนี้แม่ง
โปตรงนั้นเล่นไปแล้ว
เสียจ่ายกูจ่ายด้วยเป็นไง
กูว่าทรงนี้มันไม่ต้องเก็บแมงมุมแล้วแหละไอ้เหี้ย
มันวิ่งไวมาคือมันวิ่งไวมาบบมันตีเข้าทุกดอกเลยนะเว้ยปล่อย
ไอ้แบงค์ล้มไหนวะมองไม่เห็น
ไปทุบ ไม้เครื่องไม้ซ้ายล่างได้เยอะซ้ายล่างได้เยอะเครื่องซ้ายล่างเอ้ยไปกลางแมปไปกลางแมป
อ๋อล้มตรงนี้ เอ้ยไล่ผมพี่เอกกูหมุน
กูฮิวก่อนกูฮิวตรงบุญก่อน
ทำเหี้ยอะไร แล้วกูโดน
สวยมันกดแต่ยากเลยมันตีเลยเว้ย
พี่กูจะแตกแล้ว พับกูโดด โอ้โห
ไปไหน
อ๋อ
หาใครวะ
ไปหาพี่เอกอะมันเห็น
มันเห็นอยู่แล้วป่ะ
ไอ้เชี่ยมึงเตะไอ้เชี่ยมึงต้องแตะ
เอาพังบูนพังบูน
มาละ
แต่แบงค์ได้แต่แบงค์ได้
พังบูนพังบูนพังบูนกลับไปแล้ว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 ไปหาเตย่า
ไปไหนวะ
เฮ้ย
แล้วไปหาเต
มานี่
หนี
ย่าแล้ว
มานี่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 
ไอ้เชี่ยกลับไอ้เชี่ยวิ่งไปบนวิ่งไปบนเลย
มานี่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 
มันเห็น
เออพี่เอกไปแต่เพื่อนอยู่เนี่ยลงแล้ว
เดี๋ยวเอาเครื่องนี้ให้เสร็จ
ไปล่างก่อน
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
เก็บเครื่อง
แย่ว่ะ
ส้นตีนหมาส้นตีนแมวไอเวน
ไปแล้ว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 
แล้วกูฝืนเอาเครื่องนี้ให้เสร็จกูไม่สนใจคุยอะไรดีอะไรทั้งสิ้น แล้วกูก็ฝืนเอาเครื่องนี้ให้เสร็จกูไม่สนใจใยดีอะไรทั้งสิ้นแล้วกูก็จ่ายแบบคมๆก็มาดิ
เรียบร้อย
ถ้าโดนปั่นไป3เครื่องอ่ะเดินไวแล้วเป็นควยเลยวะ
ยืนนิ่งแล้วแล้วกลับเป็นระบบเดิม
เดินไวแล้วเป็นควยอะไรวะฮะ
ใช่ไหม แล้วก็กลับเป็นระบบเดิมปกติไหม
เดินไวแล้วเป็นควยอะไรวะฮะน้อง ไอสัตว์โดนกูย่อไปนะ ถึงก็ต้องเปิดโปรอ่ะ ของจริงก็ล่ะ ถึงก็ต้องเปิดโปรอ่ะ
แผ่นใหม่นี่ไม่ได้นะลุกนะบอกก่อน
แต่แม็กกูลุกไง กูลุกไวอะรู้จักปะกูลุกไว
คุณไว
อุรุกวัยเหรอนูเนสเหรอ
กูลุกไวกูลุกไว ไอ้เจ้าพูดดิกูลุกไว
รอเฮียอะไรเดินไปขนาดนี้โดนปั่นไป3
อุรุกวัยอ่ะ
ไอ้เจ้าพูดกูลุกไวไม่ให้เป็นกูลุกไวดิ
เครื่อง โดนจุกอีกโดนกดแต่ยาโดนพับไม้ใส่อีกเอาอะไรมันจะเอาอะไรมากครับ
มันจะปล่อยตายแห้งสี จะบอก
รอได้รอได้รอได้
กูไปเอาข้าวมาแดกเลย
พี่เอกไปทำอะไรมันอ่ะเออเหี้ยไปชงชาเลยกัน
ย่อใส่มันนะ
ใช่อ่ะเปิดยืนนิ่งเปิดโปรอ่ะแบบว่าไอ้เหี้ยนี่โดนกูแน่
อยู่นี่เปิดโปรเลยโดนซาโดนกูจุกซา
อ่ะแสดงว่าตอนแรกมันก็เห็นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอว่าอยู่ไหนกันหมดอะ
ได้รออะไรอ่ะ
มันทนไม่ไหวมันเข้าเว็บกูโปรแล้วนะจ่ายตังค์ไอ้แท้มึงส่งอย่างเนี้ย
กู กูโปร ส่งเหี้ยอะไรกูใช้มึงโปรอ่ะรู้จักไหม
ส่งเว็บ
เฮ้ยมานอนรวมกันนี้มานอนรวมกันนี้มันอ่ะโมลิเหลืองมาแบบโมลิคนสุดท้ายได้มานอนรวมกันเร็ว
ส่งเว็บกูโปรไงเอาเว็บกูโปรไปให้คนพัฒนา
เร็ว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 เผื่อใครไหลตายก่อนอะไรอย่างเงี้ยเร็ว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 
ผมจะไปเอาข้าวดิ
ก็มายืนกองนอนกองพร้อมกันก่อนไง
พี่เอกตายคนสุดท้ายดูจากรูปการ
ไอ้แบงค์หมุนตัวมาดิ
ตัว
มึงหมุนมาเอาหัวมาอยู่ด้านนี้ดิ
ไม่ว่ะพี่ว่าพี่กับเซย่าพอๆกันเลยอะ
รวมร่าง อีกนิดนึงรวมร่างอีกนิดนึง
นี่จะ นี่
เดี๋ยวกูมาไปเอาข้าวก่อน
เปิดโปรโดนไป3เครื่องตามนั้นนะ มันยังโดนสตันไหมยังโดนโดดหลอกไม้อยู่เลย โมโหจัดไง เฮ้ยมันอุ้มเซย่าเว้ยมันอุ้มเซย่าเว้ย ไอ้เหี้ย เซย่ายื้อไว้นะเซย่ายื้อไว้นะเซย่าอย่าดิ้นนะอย่าดิ้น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 
ผมอยู่ข้างล่างแล้วมันอยู่หน้าจอ
เออนั่นแหละต้องดิ้นดีแล้ว มาพักได้แล้วขึ้นไปนอนดูข้างบนเลย เฮ้ยมันจะโมลิมันจะโมลิกูอะไรอะไรจะโมลิอะไรกู โมลิอะไรกูอุ้มผิดคนนะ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  แล้วอุ้มกูอ่ะอุ้มกูกูดิ้นไม่ได้แล้วนะไม่ได้โมลิกูนะ กูไม่ดิ้นนะ กูไม่ดิ้นนะ เออ ไอ้เหี้ยโดนคุณจุ๊บพับจอเปิดโปรไอ้เหี้ยเหลือเชื่อจริงว่ะ โอ้ยไม่ไหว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  ไม่ไหวไม่ไหว
เพื่อนมีแต่คนจีน
เฮ้ย800 กว่าชั่วโมง มานี่มานี่ บอทอยู่ปะวะเนี่ย